ไอ้หนูหมุนตัวหน่อยเฮ้ย อ่าฮะเฮ้ย เอาแล้วครับ เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่รู้จะตกใจใครถูกหรือไม่เฮ้ย
ใครเขาบอกมึงหล่อเนี่ย
คนแถวป่าโมกเขาก็พูดกันอย่างนี้ทั้งนั้นเนี่ย
มึงใครเนี่ย
บอกเล่นพรุ่งนี้แล้วก็หยุดสัก5 วันนะเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยเล่นต่อ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเวลาซักเป้า มึงดูสิเนี่ยขุนคักเลยนี่
เขาชอบเขาขอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูรู้จักมึงเหรอเนี่ยกูคุยกับมึงเนี่ย
กูไง
ใครอ่ะ
ข้าพเจ้าสอนราม
ทำไมหน้าตกขาวขนาดนั้นอ่ะ
ตกข่าวเขาไม่ได้ใช้กันหน้านะพ่อหนุ่ม มึงเข้าใจผิดแล้ว
แล้วมึงเขียนคิ้วอะไรของมึงอ่ะ
นี่ไงเขียนคิ้วตามรปภเขาบอก
เขาบอกว่าอะไร
อีกคนนึงบอกให้เลี้ยวซ้าย
เออ
อีกคนนึงบอกให้เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อีกคนนึงบอกให้ตรงไป
เออ
ที่หายโผล่อีกทีหน้าวัดเลย มึงจะถึงโรงลิเกไหมอ่ะ
รถมันเยอะไง
รถเยอะเหรอ
เออแต่ว่าอีเนี่ยมันตามกูมามันไล่ปั้มกูมามึงจัดการให้กูหน่อยนะ
กูจำมันได้กูเจอมันทุกคืนอ่ะ
เออจัดไปเลย
มึงก็ไม่ได้หน้าจดจำหรอกนะ อีด่าหมา
น้อง นี่คือว่าเจ้าทำอะไรให้นางไม่พอใจหรือเปล่า น้องมองอะไรอ่ะ มองอะไรเหรอ
กางเกงมันเปื้อนหรือกางเกงมันขาด ทำไมมันเป็นสีดำตรงนี้อ่ะ
มันเปื้อน เปื้อน น้องขอเวลาแป๊บ โอ้ย ใจมองอะไร ใจมอง กูไม่น่าเชื่อวันนี้มันจะย้วยแล้วว่ะ
มึงเปลี่ยนเถอะเว้ย
เปลี่ยน
ใส่จนตูดปอดหมดละ
พอกูเปลี่ยนแฟนคลับเขาก็ไปท้วงกันบอกกูไม่เหมือนเดิม กูว่าต้องใส่ให้เขาเนี่ยใส่จนเสียเสียดหมดแล้วเนี่ย
สีเต้
แม่นาง
นางแม่กู
แม่ชื่อนางเหรอ
เออ
หนู
หนูเด็กก็ตบหน้า
บี
บีแม่มึงนี่
มึงไอ้ตับหลุด
ข้าขาวคุณพี่
อ้าว มึงชอบได้อีก ร้องเพลงคู่กับพี่สักหนึ่งผลงานเพลง
ก็ได้อีกอะร้องกี่เพลงก็ได้ทุกวันทุกเพลง
ตอบคำถามพี่ได้ไหม
ทำไม
ไอเนี่ยเมื่อไหร่จะหยุดบินเนี่ย กูเห็นมาตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วเนี่ย
นั่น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 ใส่ตุดนั่น แน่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 
ต่อยมัน
มาดิ ว้ายเบล
โอ้ ตั้งแต่หน้าผากลงมาข้างล่างนะดำดง แต่ตั้งแต่ช่วงหัวข้างบนเนี่ยกูแน่ ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เหมือน
จะให้ทั้งทีก็ไม่สมประกอบด้วย อะไรนะ คุยกูปะเนี่ย คุยใคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะบ๊ายบายนะอนาคตของชาติ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้าน
โชคดีลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
รางวัลนะครับ
มึงรู้ตัวป่ะว่ามึงทำให้คนไทยทั้งประเทศบ้าไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหคุณสลามด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตหันข้างนะฮะ หันหน้าผมเกรงว่าจะไม่สุภาพ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าว ตามมาเลย
มึงเบียดกูอะ มึงไปนั่งที่อื่นดิ
มึงนี่แม่งไม่เคยทำอะไรยิ้มเต็มหน้าเลย
หลบ
โอ้
หลบ ไอ้หลบ มันโดนก็โดน
ไม่ใช่ข้าวหลามหัวหนูว่าแตกไหม
ครับขอบคุณครับขอบคุณความรักความเมตตาขอบคุณครับ เครื่องอะไรกูเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับเราจะอยู่ได้ก็เพราะว่า
สุดยอดมาก สุดยอดมากขอบคุณ
ท่านมาให้อาหารสัตว์กัน ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่เต่าออกมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนู่นเขาเรียกเนี่ยนู่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปฟังหน้าด้วยขอบคุณครับไป เราเขาเรียกมึงเขารอมึงนู่น
ไหน
นี่ไง ถามจริงๆครับลิเกดีๆไม่ชอบกันเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้กูจะไม่ขับรถกลับกูจะบิน
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นไงนะแบงค์ปีก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แบงค์ปีก
แน่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลุกลุก
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจมึง อะไรมึงเป็นอะไร เป็นไรนี่
นุ่นทางด้านนี้
เป็นไร
มองไม่เห็นเหรอ
มึงก็ถอดแว่นดิ
เออ คุณนะคะอุ้ย
นู่นขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ไม่กลับบ้านกลับช่องเพราะมารอเจอนุ่นเหรอเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับที่ติดต่อศรรามน้ำเพชรแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขอเรื่องสาปซ่อนรักยันปี 70 เลย ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราก็ทำการแสดงได้นะครับถือว่าเราเล่นดีเขาเลยขอ
เบ ล
เล่นสลิเกจะบ้ากันไปหมดแล้ว
มานี่มานี่มานี่ไอ้โง่ ตรงนี้
ชาติที่แล้วกูเคยไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงปะวะ มึงเคืองอะไรกูนักหนาเนี่ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่นะสุดแค่ไหนเอาแค่นั้นครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับผมครับตาบอดไปแล้วพี่ตาบอด ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก
ขอบคุณครับ จ้าขอบคุณลูกขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยครับโอ้โห หลั่งไหล นี่เชื่อผมนะกางเต็นท์นอนนี่ก็เลยไม่ต้องกลับแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ฝั่งนี้ด้วย ขอบคุณครับ
เออโคราช
ขอบคุณครับ
ว้า สุดยอดหัวใจ
คุยกับมันรู้เรื่องเหรอ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมจากโคราชมาทุกสถานที่เลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
ฝั่งนู้นด้วยเหรอ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ